มาแล้ว มาแล้วนะคะ เย็นๆหน่อย ลองกันเลยไหม อืม อร่อย ชลิดา ชลิดา สวัสดีค่ะ พอดีวันนี้เพิ่งจะออกกำลังกายเสร็จนะคะ ก็ทีแรกก็จะแวะซื้อ เอ่ออะไรกินสักหน่อยนะคะ พอดีน้องๆทีมงานก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกินนะคะ นี่พามาที่ตู้นี้ ใครไม่เคยเห็นตู้นี้นี่แบบ ไม่ได้แล้วนะคะ เอามาก นี่นะคะ ตู้เต่าบินนะคะ ซึ่ง เมนูในในนี้เมื่อกี้แอบมาดูแล้วนะคะ มาดูหลากหลายมากนะคะ ก็ มีตั้งแต่ชากาแฟก็ไม่นึกเหมือนกันนะคะ ว่าไอ้ตู้นี้มันจะมีอะไรหลากหลายขนาดนี้นะคะ มีทั้งชากาแฟน้ำผลไม้ น้ำโซดา และที่สำคัญที่สุดนะคะ มีสิ่งที่เราก็ไม่คิดมันจะอยู่ในตู้แบบนี้นะคะ ก็คือโปรตีนเชค เดี๋ยวไปลองกันเลยนะคะ เอาอะไรก่อนดีล่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ เริ่มเลยนะคะ มันก็จะขึ้นมาเมนูแนะนำกาแฟชานมโกโก้คาราเมลนะคะ โปรตีนเชค โซดา แล้วก็อื่นๆนะคะ ไปไหนไม่ถูกก็เมนูแนะนำไว้ก่อนนะคะ ก็แหมมีอะไรน่ากินเยอะมากนะคะ ดูแล้วแพงที่สุดของตู้นี้นะคะ ก็คือ Blue Daddy Almost Dirty นะคะ ลองดูมันเป็นไง กดก่อนเลย ลุ้นนะคะ ตื่นเต้น ในนี้มีคนอยู่หรือเปล่า มัน มันหลากหลายสงสัยว่าข้างในมี น่าจะมีคนอยู่ในนี้หรือเปล่า ใส่เบอร์มือถือ มาแล้ว รับได้เลยใช่ไหม มาแล้วนะคะ เย็นๆหน่อย ลองกันเลยไหม อืม อร่อย ก็คือ almost dirty จริงๆนะคะ คือปกติถ้าใครเคยทานกาแฟ dirty เนี่ย ก็จะมีความคล้ายคลึงกับอันนี้จริงๆ อืม เต็มสิบก็ให้สักแปด ก็คือโปรตีนเชคที่ เรา เคยเคยทานกันเลยนะคะ อันนี้ อันนี้ถ้าสิบ ให้เก้าเลย หวานไปนิด แต่ว่าเมื่อกี้เราเลือกหวานพอดีเราสามารถปรับลดความหวานได้นะคะ หุย อร่อย เรามาลองเมนูแนะนำถัดไปนะคะ น้ำกัญชาร้อน มียันกัญชามา ไปกัญชาร้อนกันนะคะ สีอยากให้เห็นน่ะ นะคะจะสีออกเขียวๆ นี่ นี่นะคะ แล้วก็ พูดต่อนะคะ มีฝา แล้วก็มีโปรโมชั่นต่างๆ เขาบอกว่าลูกค้าใหม่คุ้มเวอร์นะคะลดทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่สมัครสมาชิกวันนี้วันแรก ชิมก่อนนะคะ อันนี้ร้อน อืม อร่อยนะคะ กินแล้วอาจจะยิ้มกันทั้งวันก็ได้ อืม จบไปแล้วสำหรับการรีวิวสามแก้ววันนี้นะคะ แต่เดี๋ยว จะมากินเรื่อยๆ จะลองดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนะคะว่า น้องๆชอบหรือว่าเพื่อนๆชอบเมนูไหนนะคะ ช่วยๆกันหน่อยจะได้ไม่ต้องกินครบทุกเมนูนะคะ หรือถ้าใครที่มีเมนูแนะนำก็แนะนำแนะนำกันมาได้นะคะ เอาละต้องขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Chalida ด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไปกินไอ้สามแก้วนี้ให้หมดนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วนะ สวัสดี